สวัสดีรอบดึกอีกครั้งครับ ชาว biker และ FC MotoGP ทุกท่านครับ กลับมารอบนี้เราจะมาสรุปอันดับการออกสตาร์ทนะครับ เสร็จสิ้นกันไปสำหรับ Qualify Q1 Q2 MotoGP ในออสตินอเมริกาครับ คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับ จะไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรมากความนะครับ ขออนุญาตยกยอดไปพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าณตอนนี้ก็ตี 3กว่าๆแล้วผมก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ ขออภัยด้วยเนาะรูปแบบของคลิปที่เปลี่ยนไปฮะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของโพลในสนามนี้ครับฮอเฮมาติน นักแข่งหมายเลข 89 ของทีมพลาแม็กดูคาตินะครับ กดเวลาเร็วที่สุด คันที่ 2 แจ็คมิลเลอร์หมายเลข 43 ของดูคาติโรงงานครับ ตามมาด้วยเปกโก้บัญญาย่าหมายเลข 63 ดูคาติโรงงานครับ 3 คนแรกนะครับ ในแถวแรกก็เป็นดูคาติเลยนะฮะ แถวที่ 2 ครับคันที่ 4 โยฮันซาโก้ คันที่ 5 อิเนแบสตินินีและคันที่ 6 ฟาบิโอ ควาตาราโรครับ โอ้ดูคาติเนี่ยมา 5 คันรวดเลยนะครับ แถวที่ 3 ครับ คันที่ 7 อาเร็กลินส์หมายเลข 42 ของซูซูกิ คันที่ 8 โยฮันเมียหมายเลข 36 ของซูซูกิ คันที่ 9 มาร์ค มาเกส หมายเลข 93 ของเรปโซฮอนด้า แถวที่ 4 ครับ ทากาอากิ นากากามิหมายเลข 30 ของ LCR Honda คันที่ 11 ลูก้า มารินีหมายเลข 10 ของ VRC 6 คันที่ 12 โพสปาโกโรหมายเลข 44 ของ Repsol Honda นี่คือ 12 คันแรกนะครับที่หลุดมาใน Q2 นะครับ ต่อไปก็คือคนที่ไม่ผ่านขึ้นมาใน Q2 ครับ ออกสตาร์ทคันที่ 13 อาราซิกเอสปาโกรหมายเลข 41 ของอาพิเลีย สตาร์ทคันที่ 14 ท็อปกันมาร์วริวินเลสหมายเลข 12 ของอาพิเลีย คันที่ 15 อังเดรียโดวิโซโซหมายเลข 04 ของ RNF Racing Team คันที่ 15 มาโกเบเชกี้ขออภัยครับ คันที่ 16 มาโกเบเชกี้หมายเลข 12 ของ VRC 6 คันที่ 17 แบรดบินเดอร์หมายเลข 33 ของ KTM คันที่ 18 ไฟบิโอดิจานานโตนิโอหมายเลข 49 ของเกรซินี คันที่ 19 แฟรงกี้กับฟังโกโมเบลลี่หมายเลข 21 ของยามาฮ่าคันที่ 20 มิเกลโอลิเวล่าหมายเลข 88 ของ KTM คันที่ 21 ราอูเฟอร์นันเดสหมายเลข 25 ของ Tech 3 KTM คันที่ 22 เรมี่การ์ดเนอร์หมายเลข 87 ของ Tech 3 KTM คันที่ 23 อเล็กซ์มาเกสหมายเลข 73 ของ LCR Honda และออกสตาร์ทคันสุดท้ายครับหมายเลข 40 นะฮะ ดารินบินเดอร์จาก RNF Racing Team นะครับ นี่คือทั้งหมด 24 คันนะครับ ก็ถือเป็นความยอดเยี่ยมโดยแท้จริงของดูคาตินะฮะ เมื่อสามารถที่จะยึดหัวแถวได้ทั้ง 5 คันอลังการงานสร้างมากครับ ทั้งทีมหลักทีมรองทีมอิสระนะครับ แล้วก็กลายเป็นสูบเรียงนะครับที่พาเหรดกันมาตั้งแต่คันที่ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับฟาบิโอ ควาตาราโรก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับเจ้าตัวก็ไปพลาดล้มในช่วงท้ายนะครับกลับมาก็กดเวลาลงมาไม่ทันนะฮะเลยทำให้เวลาอยู่เท่าเดิมครับในขณะที่2ซูซูกินั้นก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานของตัวเองเป๊ะเลยนะครับไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับสตาร์ทอยู่ระหว่างแถว3แถว4เนี่ยก็เป็นงานปกติที่เราอาจจะคุ้นชินนะครับได้ไม่เกินนี้หรอกนะฮะ ในขณะที่มาร์ค มาร์เกซอาจจะผิดคาดหลายคนไปพอสมควรนะครับเจ้าตัวเองก็ ทำเวลาได้ดีที่สุดเพียงอันดับที่9นะครับออกสตาร์ทแถว3นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอันดับสตาร์ทที่มาร์คเองก็ เรียกว่าคุ้นชินไหมก็ไม่คุ้นชินนะฮะปกติเขาน่าจะสตาร์ทแถว1แถว2ได้นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะ แล้วก็ จะว่าไปแล้วนะครับ Honda ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะเพราะว่า ทากากินะครับกามิก็มาคันที่10ฮะ โพสปากาโรมาคันที่12นะครับจริงๆแล้ว Ducati เนี่ยโผล่มาอีกคันหนึ่งนะครับก็คือ ในส่วนของลูก้ามารินีคันที่11นะฮะ ถ้าดูในตรงนี้จะเห็นนะครับว่าสิ่งที่เรียกว่าทำให้เกิดความผิดหวังก็คือนักแข่ง2คนของ อาพิเลียครับ ผู้ที่ชนะสนามล่าสุดที่ผ่านมาเอสปาการโรนะครับก็หัวร้อนนะฮะ มีหลายคนไปวิ่งตามเขานะครับจริงๆก็ไม่น่าจะไปหัวร้อนอะไรขนาดนั้นนะฮะคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้ว่าแสดง acting อะไรแต่เจ้าตัวก็โอ้ acting จริงๆนะครับก็ เลยทำให้หัวร้อนเสร็จปุ๊บไม่กี่วินาทีต่อมาพลาดล้มเองครับ <laughs> เลยทำให้หลุดไปนะครับไม่มีโอกาสที่จะกลับมานะครับก็ออกสตาร์ทคันที่13ในขณะที่ท็อปกันก็เหมือนกันนะครับก็ไม่สามารถที่กดเวลาได้ลงนะครับเลยกลายเป็นว่าเขาก็ ออกสตาร์ทคันที่14ตามเอสปาการโรมานะฮะทุกคนในส่วนของ น้องใหม่นะครับน้องใหม่ก็คงจะอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนก็ จะอยู่ประมาณ5 หัวคันท้ายๆรอบนี้กลายเป็น มาโกเบเชกี้นะครับหมายเลข22นะครับที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในน้องใหม่ก็คือออกสตาร์ทคันที่16นะครับ ส่วนดารินบินเดอร์ก็ล้มแล้วล้มอีกนะครับออกไปออกสตาร์ทบ๊วยนะฮะ นักแข่งจอมเก๋าไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ว่าเก๋ามากมายนะครับแต่ก็ทำผลงานได้ไม่ดีก็คงจะเป็น 2 KTM นะครับคันที่17แล้วก็คันที่20ครับ ในส่วนของแฟรงกี้นะครับยังอยู่คันที่19แล้วก็อเล็กมาเกสนะครับอันดับที่23รองบ๊วยนะครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะฮะ ในอุณหภูมิวันนี้ค่อนข้างสูงครับทุกคนเป็นไปตามที่พวกเราคาดการณ์กันไว้เลยนะฮะอุณหภูมิอยู่ที่49องศาครับอุณหภูมิพื้น track ดังนั้นตรงจุดนี้หรือเปล่าครับอาจจะเป็นปัญหาของนักแข่งบางค่ายบางคนกันอยู่นะฮะ พรุ่งนี้การแข่งขันจริงเนี่ยเข้าใจว่า ยาง hard นี่น่าจะมาเผลอๆเนี่ยอาจจะมี hard hard หรือเปล่าไม่รู้นะครับจับตาดู KTM กันให้ดีฮะ สิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้นักแข่งรู้สึกว่าหัวร้อนรู้สึกเสียดายรู้สึกหงุดหงิดก็คงจะเป็นการวิ่งตามกันนะครับเพื่อที่จะหวังเอา slipstream ครับหวังเอาลมดูด นอกจากอุณหภูมิจะสูงแล้วกระแสลมค่อนข้างที่จะแรงครับ ดังนั้นการใช้ลมดูดเนี่ยมันถึงเข้าทางมากฮะถ้าใครใช้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้แรงขึ้นไปอีกเร็วขึ้นไปอีกลมมันก็จะช่วยส่งช่วยหนุนขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นสาเหตุให้นักแข่งบางคนก็รู้สึกหัวร้อนนะครับอย่างเอสปาการโรนะครับหมายเลข41ของอาร์พิเลียเนี่ยก็ถึงขั้นโวยวายถึงขั้น acting ออกมารุนแรงพอสมควรก่อนที่จะ เรียกว่าหัวเสียเสียสมาธิล้มเปงนะฮะ อิเนียบาสเตียนินี่ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ทำ ที่รู้สึกว่าหงุดหงิดกับการที่เจอนักแข่งคนอื่นตามมาซึ่งก็ไม่ใช่ใครครับมาร์คมาร์เกตจริงๆแล้วก็จะมีนักแข่งไปออกันอยู่นะครับไม่มีใครอยากจะไปออกก่อนใครนะฮะต้องฉวยโอกาสที่จะวิ่งโดดๆคนเดียวนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราได้เห็นใน MotoGP ยุคนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เกิดขึ้นสมัยก่อนมันยังไม่มีเท่าไหร่นะครับไอ้เจ้าอาการแบบนี้นะครับที่จะมาหวังลมดูดเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนี้แต่พอเรียกว่ามีนักแข่งบางคนทำได้แล้วทำออกมาจากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เนี่ยมันเลยทำให้ทำตามกันนะฮะเลยทำให้เกิดเป็นหัวร้อนขึ้นมาใครที่ควบคุมสติควบคุมอารมณ์ไม่อยู่สมาธิก็จะเสียไปแล้วก็จะพลาดพลั้งไปในที่สุดเหมือนกับที่เอสปาการโรเป็นนะฮะทุกคน เราได้เห็นนะครับว่าสูบวีนั้นมาดีเหลือเกินเพราะว่าทางตรงที่ค่อนข้างยาวนะครับในที่นี่ไม่ใช่ว่าค่อนข้างยาวหรอกมันยาวแบบโคตรๆเลยฮะ 1.2 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่เอื้อต่อสูบวีที่มีพละกำลังเครื่องยนต์เหนือกว่าสูบเรียงนะครับดังนั้นก็อยู่ที่ว่า3คันที่โผล่เข้ามา6 7 8นะครับ แฟบนะครับ อาเร็กลินแล้วก็จวนเมียเนี่ยจะสามารถทอนอันดับได้ที่เท่าไหร่แฟบเองปีแล้วก็ดีนะครับจบอันดับ2ในขณะที่อาเร็กลินนั้นก็เคยเป็น แชมป์ในที่นี่นะครับเมื่อปี 2019 นะครับรวมทั้งมาร์คมาเกตมาคอยดูนะครับว่าพรุ่งนี้เขาจะสตาร์ทพุ่งขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่กันแน่นะครับมาดูแล้วปัญหาที่เจอเรื่องของยางก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็นในเรื่องของอุณหภูมินะครับพรุ่งนี้ผมว่าพื้น track เนี่ยน่าจะ 48-49 เท่าเดิมเนี่ยไม่อยู่นะเผลอๆอาจจะทะลุ 50 หรือเปล่านะครับสถานการณ์แข่งจริงยิ่งวิ่งยิ่งร้อนฮะทุกคน รวมทั้งในส่วนของ pumping นะครับที่เรียกว่าโอ้โหเยอะแยะนะฮะมีหลายจุดนะครับที่ซ่อมกันมาแล้วก็ยังคงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอยู่เหมือนเดิมนะฮะจับตาดูตรงนี้นะครับนักแข่งจะใช้แรงเยอะขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเหนื่อยขึ้นนะครับ ใครที่ฟิตไม่ถึงฟิตไม่พอเนี่ยก็จะยืนระยะได้แค่ไหนน่าสนใจครับโอเคครับพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันต่อนะครับมาวิเคราะห์กันให้มันจะหนักจะเต็มกว่านี้นะครับก็ขออนุญาตลาทุกคนไปหลับไปนอนก่อนราตรีสวัสดิ์ครับสายๆพรุ่งนี้ว่ากันใหม่อีกทีสวัสดีทุกคนครับ